มาแล้วมาแล้วไรโชไรโชจอหาปลามาแล้วหลาวอีกรุ่นนะครับ SAMYUNG SAMYUNG จะไปสูกเบ็ดก็ได้ งาน jig ก็ได้ งาน jigging ก็ได้ งาน cast ปลาอินทรีงานเพชรปลากระมง งานตกหมึกตัวช่วยอีกตัวหนึ่งเลยครับผม SAMYUNG SAMYUNG เป็น GPS Sounder จอแนวตั้งที่สำคัญก่อนจะอธิบายนะครับ ของบังไลน์นะครับ @bwphuket เท่านั้นเบอร์โทรเบอร์เดียวตามภาพนี้ บัญชีในการโอนก็บัญชีเดียวชื่อสราวุธยุกุลทรอื่นๆ หลอกแน่นอน เพราะต้องระวังด้วยเนาะครับผม เปิดฝาออกมาเอ๊ะจ้า เป็นจอขนาด 4 นิ้วครึ่งนะครับ เป็นทั้ง GPS และ Sounder กด P 1 ครั้ง หา Sounder Enter เป็นทั้ง GPS และ Sounder ในเครื่องเดียวกัน หรือจะเปิดขึ้นมาทั้ง 2 จอก็ได้ เพียงแค่กด P 2 ครั้ง 1 2 เลือก GPS คู่กับ Sounder Enter ต้องการนำทางไปยังนะครับ เราเอาเรื่องกาบาทไปทับหมาย ไปทับหมายที่เรามี ไปทับจุดที่เราต้องการนะครับ แล้วกดเมนู 1 ครั้ง มันก็ถามว่าไปที่กาบาทในกรณีที่ไม่มีเบอร์ แต่ถ้ามีเบอร์ มันจะถามว่าไปยังหมายนะครับ ให้เราไปที่กาบาทกด Enter 1 ครั้ง มันก็มีการตีเส้นกดเครื่องหมายบวกเข้าไปนะครับ ตีเส้นให้แล้ว เราก็สามารถเดินทางไปตามเส้นนั้นได้ ขยายให้ไปดู มันมีเส้นประมาณนี้เนาะคือเส้นเป็นเหมือนกับรันเวย์ให้เราสามารถเดินทางนำทางไปจุดที่เราต้องการได้นะครับ หลังจากเรากดนำทางไปแล้วต้องเมื่อถึงหมายนะครับ เราก็วนดูเชื้อนะครับ ดูเชื้อก็ต้องเปิด sounder ด้วย เมื่อวนดูแล้วว่ามีเชื้อไหมเราก็ทำการกะเกณฑ์เลื่อนสมอทอดสมอในเกณฑ์ที่บางครั้งที่ต้องการตกทอดสมอไม่ว่าจะเป็นเหยื่อเสือปลอมหรือลอยลำเราก็ดูลักษณะของเชื้อที่ปรากฏขึ้นบนจอ sounder ในเวลานั้น และที่สำคัญนะครับ ท่านสังเกตเห็นไหม มีสีเส้นสีฟ้าครอบบ่งบอกว่าทุกปุ่ม จะสั่งงานได้เฉพาะจอนั้นๆนะครับ แสดงว่าโหมด auto บังขอแนะนำเลย ให้เป็น auto ไปเลยนะโหมด sounder แต่ให้เราเอาสีน้ำเงินไปครอบข้างบน โดยการกด P ค้าง ปุ่มสั่งงานทั้งหมดก็จะไปสั่งจอหน้า GPS สังเกตเมื่อบังกดซูม sounder เราปล่อยอิสระไปเลยนะครับ และเมื่อเราวนเข้าหมายแล้วนะครับ ท่านก็ต้องยกเลิกการยิงดาวเมื่อกี้ก็คือการนำทางนั่นเองโดยการนะครับ กดเมนูหนึ่งครั้ง นะครับ หาคำว่ายกเลิกการยิงดาวและกด Enter เล่นง่ายครับ เล่นง่ายใช้คล่องไม่ยุ่งยากกับทางของSAMYUNG ในราคานี้ท่านจะได้การ์ดแผนที่ละเอียดได้แผนที่ละเอียดมาแล้วภายในเครื่องเนาะในราคานี้ท่านจะได้หัวรับสัญญาณดาวเทียมมาเรียบร้อยแล้ว ในราคาเหล่านี้ก็ท่านก็จะได้ราคาของหัว sounder มาแล้วทำไมบังไม่ลงราคา เพราะราคามันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย2เมื่อแจ้งราคาไปปั๊บกลุ่มมิจฉาชีพก็จะเอาสิ่งเหล่านี้ไปหลอกท่าน ซึ่งบังเกิดปัญหาเยอะมากนะเวลานี้ ถ้าเกิดท่านมั่นใจต้องการจริงๆครับทักมาถามตามข้อมูลเหล่านี้ add ไลน์มาอะไรก็ได้นะครับบังสามารถแจ้งได้ทำไมไม่แจ้งสถานะเราเคยทำมาแล้ว แต่กลุ่มมิจฉาชีพมันนำไปหลอก แล้วมีการหลอกเยอะมากเนาะตรงนี้หวังว่าท่านเขาจะหรือโทรมาเสียเวลานิดเดียว1 นาทีโทรมาถามบังรุ่นนี้กี่บาทจบ โทรมา10คนราคาเท่ากันทุกคนนะครับต้องขอไปนิดนึงครับผม นะครับขออนุญาตนิดนึงเนาะบังวุฒิภูเก็ตใช้เบอร์เดียว 0844413506 เบอร์นี้โทรติดจันทร์ถึงศุกร์8โมงเช้าจนถึง1ทุ่มเวลาอื่นโทรไม่ติดเสาร์อาทิตย์โทรไม่ติดครับผม Line ID BWPHUKET บังวุฒิภูเก็ต บัญชีเดียวนะครับบังวุฒิภูเก็ตบัญชีเดียวเท่านั้นสราวุฒิยุนทรอื่นๆหลอกแน่นอนมาดูต่อของซาวเดอร์ ซาวเดอร์ก็จะมีสีหลักๆให้ท่านไม่กี่สีกับทางSAMYUNGเนาะถ้ากลางวันบางท่านอาจชอบสีขาวแต่ส่วนตัวบังนะครับถ้าเป็นสีขาวถ้าเป็นกลางคืนอ่ะมันค่อนข้างดูยากเนาะมันแยงตาการเปลี่ยนสีเพียงแค่ท่านกดเมนูค้างนะครับกดเมนูค้างปุ๊บเลื่อนมาหาคำว่าซาวเดอร์แล้วกด enter ปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับสีพื้นจอ จะเป็นมีน้ำเงินดำ8สีเลือกครบไปเลย8สี กด E E คือ exit ก็คือย้อนกลับเนาะกด E ก็ เป็นพื้นดำนะครับพื้นดำก็ดูง่ายนะครับอยู่ที่ชอบเนาะบางขอใช้คำว่าอยู่ที่ชอบนะครับบางท่านชอบไม่เหมือนกันตรงนี้เราก็อยู่ที่ความชอบเลย8สีรู้สึกว่ามันแปลกๆออกน้ำเงินดูสิ enter ครับไปเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตพูดกลางเนาะเพราะพูดใต้เอง บางทีบางท่านอยู่ภาคอื่นเนาะอาจจะฟังไม่เข้าใจเนาะเพราะผมเองพูดกลางก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เท่าไหร่เนาะ พื้นน้ำเงินนะครับซาวเดอร์นะครับมันก็สามารถทำได้อย่างนี้เลยของSAMYUNGนะครับเป็นตัวพื้นบ้านนะครับ ทีนี้นะครับข้อดีของเขามีอีกนะครับจอบ้านๆเยี่ยวบ้านๆเลยSAMYUNGเป็นของประเทศเกาหลีนะครับSAMYUNGครับเขามาจากกลุ่ม ประมงนะครับทำให้มีฟังก์ชันนี้นะครับโดยการกดเมนูค้างกดค้างนะครับ กด enter นะครับหลังจากนั้นท่านมาดูคันเลือกเข้ามาคำว่า sounder กด enter จุ๊บ สัญลักษณ์ปลา ก็คือทั่วไปพื้นฐานของซาวเดอร์ทั่วไปที่จะมีคือบันทึกจะเห็นเป็นรูปตัวปลาแต่ส่วนตัวบังเนาะ บังไม่อยากเปิดตัวนี้เพราะมันจะไปทับเชื้อแต่ถ้าคนชอบก็ปิดได้ เข้ามาปิดหน้าเดิมนะครับเข้ามาปิดหน้าเดิมนะครับระดับความลึก กดเอาไปอะไรระดับความลึกกดกลับปึ๊บปึ๊บ ที่เลยมือมีด มันจะบอกนะครับว่าเชื้อปลาเหล่านี้อยู่ที่ความลึกเท่าไหร่โดยมีตัวเลขบอกง่าย ยี่ห้อบ้านๆใช้ง่ายมีฟังก์ชันเทพให้มาด้วยมีเลยมีอีกมันใช้ชื่อคำว่าขนาดตัวปลานั่นบอกแล้วนั่นขนาดตัวปลามีขนาดตัวปลาบอกด้วย จากเมื่อกี้ตัวเลขด้านบนบ่งบอกว่าเชื้อเหล่านี้อยู่ที่ความลึกเท่าไหร่ถูกต้องไหมครับ แต่ตัวเลขด้านล่างมันจะบอกขนาดฝูงปลาก็คือเลขยิ่งมาก ฝูงปลายิ่งใหญ่ นี่ครับอันนี้15ฝูงเล็ก14เล็กกว่า15แต่พอเป็นฝูงนี้โอ้ย22นี่คือข้อดีของเขาแต่ถ้าครับบางท่านว่าโอ้โหตัวเลขวุ่นวายมากเราก็สามารถเลือกเปิดอย่างหนึ่งอย่างใดที่เราชอบเอ้ยบางถ้าเป็น2จอ2จอก็กดแป๊ก แป๊กเลื่อนลงมานะครับ แผนที่ Sounder Enter ระยะของแผนที่ Sounder เราสามารถเลือกให้ใหญ่ให้เล็กได้ อยู่ที่ความชอบส่วนตัวบางอ่ะบางจะน้ำหนักไปทางแผนที่เอาแต่สำหรับท่านว่าบางผมอยากได้ sounder ง่ายเลยต้องการจอ sounder ขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะภาษาใต้ปนเข้าไปมั่งเนาะ ก็คือเพียงแค่ท่านกด P แช่ พอ P แช่ปั๊บกลับมาที่ตัวรูปบนล่างขยาย กด Enter เข้าไป แป๊บแป๊บใหญ่เล็กแค่ไหนก็ได้อยู่ที่เราชอบท่านคือเจ้าของนะครับท่านคือเจ้าของของมันเมื่อท่านซื้อไปแล้วเนาะ คือบางจะดูแลเฉพาะลูกค้าของบางที่สั่งซื้อสินค้ากับบางเนาะเพราะท่านคือผู้สนับสนุนบางหนึ่งความรู้ของบางอย่างที่ท่านได้ติดตามทุกช่องทางที่บางลงไปบางมีเรือทดสอบหลายลำบางลำบางจ่ายเองบางลำมีคนช่วยเหลือนั่นคือต้นทุน ที่บางได้ความรู้เหล่านี้ออกมานะครับเพื่อจะมาบอกเพื่อจะมาแนะนำท่านนะครับบางเลยเลือกที่จะให้บริการลูกค้าเป็นหลักซึ่งเป็นพื้นฐานทั่วไปอยู่แล้วเนาะไม่ยาวไม่ยาว เรียบร้อยแล้ว enter หนึ่งครั้ง exit ก็ได้ sounder ใหญ่แล้วนะครับเราก็จะเห็นทั้ง GPS แผนที่เราอยู่ตรงไหนนะเวลานี้ในทะเลเราก็รู้ด้วยตัวเลขและลอง ใต้ท้องเรือที่เราอยู่มีอะไรบ้างก็เห็นด้วย sounder นี่คือข้อดีของ GPS Sounder ในรุ่นบ้านๆที่ให้มาครบแล้ว เบ็ดซาบิกิอันนี้เป็นเบ็ดทำเองนะครับทำเองมีขายในท้องตลาดที่ร้านชาโดนะครับ สายโศกซาบิกิได้หมดเพราะเราต้องดูเชื้อสายจิกริ้วจิกริ้วก็ได้หมดหรือสายกุ้งตกหมึกได้หมดอยู่ที่ประเภทงานที่เราเลือกแม้กระทั่งกลุ่มประมงนะครับหนึ่งอาชีพที่ต้องการของทะเลมากสุดก็คือกลุ่มประมงเพราะเขาต้องเอาไปค้าขาย เนาะอันนี้เราจะไม่คุยกันว่าโอ้วางอวนวางลอบเพราะนั่นคืออาชีพของเขาเขาต้องเลี้ยงชีพเราตกปลาบางท่านประกอบงานประจำบางท่านประกอบเป็นลูกจ้างนั่นคืองานของท่านทุกคนมีงานเพราะทุกคนมีภาระกันเราจะไม่ยุ่งกันเนาะ เขาทำงานของเขาไปเราทำงานของเราไปดีกว่าเนาะเราพูดยากในข้อนี้เนาะเพราะงานของเขานะครับทีนี้นะครับในกลุ่มประมงเขาใช้หาปลาวางตาข่าย นะครับนอกจากการตกปลาและวางตาข่าย วางอวนปูวางลอบปูก็จะใช้เทคโนโลยีเหล่านี้เช่นกันนะครับ งานลากปลา NC คึกคักมากอย่าเช้าอย่าเช้างานตกหมึกจมนะครับทิปรันคึกคักมากอย่าเช้าอย่าเช้าดูหมึกได้ไหมบางมีข้อมูลประกอบสำหรับลูกค้าบางจะมีข้อมูลแยกเลยปลาหมึกหอมแบบไหน ปลาหมึกกล้วยขึ้นจอขึ้นจอแบบไหนเหล่านี้มีข้อมูลให้หมดอนุญาตเสริมนะครับต้องระวังนิดนึงเนาะก่อนจะโอนดีที่สุดควรโทรวิดีโอมาเนาะควรโทรวิดีโอมาเพราะ มิจฉาชีพยังไงเราหนีไม่ได้เพราะเมื่อผมยกตัวอย่างของบังเนาะบังตื่นเช้ามา เก็บ เหนียวเกยเหนียวเกย ขนาดเราสั่งเหนียวเหนียวข้าวเหนียวเหนียวกับไก่ทอด เรายังใช้ออนไลน์ เราหนีไม่ได้ แต่เราอยู่กับมันและเราระวังได้ บังวุฒิภูเก็ต บัญชีเดียวสราวุธยุ่งทร Line ID @BWPHUKET บังวุฒิภูเก็ตบางทีผมก็บางทีพอพูดสาระมากไปมันดูแล้วจืดชืดเนาะนะครับต้องขอพิดนึงนะครับ บางทีแบบ <laughs> ตามสไตล์ดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่าเนาะเบอร์โทรเบอร์เดียวเนาะ 0844413506 โทรติด 8 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่ม เฉพาะจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์บังหยุดการ ถ้าวันไหนบังออกเรือแอดมินจะมาโพสต์หน้าเฟซแทนบังแอดมินบังเป็นผู้หญิงทั้งหมดนะครับ เพราะผู้หญิงยังไงก็น่ารักเนาะ <laughs> อุปกรณ์ประกัน 1 ปีนะครับ ดูแลในประเทศไทยทั้งหมดนะครับ การต่อใช้งานไม่ยุ่งยากบังมีข้อมูลให้หมดเนาะปลั๊กของซาวเดอร์ปลั๊กของไฟปลั๊กของหัว GPS นะครับครบ เทคนิคข้อมูลต่างๆ การวนเรือเข้าหมาย ทั้งเกมทอดสมอเกมเหยื่อสดเกมไหลจิกบังมีคลิปประกอบ การวิธีติดตั้งบังมีภาพประกอบ การใช้งานแต่ละโหมดบังมีลิงก์แนบให้ครบสบายใจได้เมื่อรักกับบังวุฒิภูเก็ตบังดูแลเฉพาะลูกค้าบังเนาะสวัสดีครับบังวุฒิภูเก็ตครับผม